งงไหมอ่ะ ผมยังงงเลยเนี่ย ได้มา สี่พันหนึ่งร้อยสิบหก บาทนะครับท่านผู้ชม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีพี่ๆด้วยนะครับ พบกับผมขุนช้างโนหนึ่งเหมือนเดิมนะพี่นะ วันนี้มากับเกมมาจงมาเจิงอ่ะเออมาจองสองอ่ะเออ ไอเขาก็บอกว่ามันได้ดีไง ไอเราก็อยากได้ดีเหมือนเขาเขาอ่ะเออก็เลยลองรีวิวดูน่ะ แต่ขอรีเกมก่อนได้บ่อ่ะเออ อ่ะมีทุนอยู่ห้าร้อยกว่าบาทนี่ จะได้ทุนคืนหรือว่าจะเสียทุนไปนะ ลองลองลองเริ่มเลยไหมพี่นะ อ้ายขี้เกียจรอ นี่เทอร์โบไปเลยละกัน เออกริบ กริบ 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 เฮ้ย เฮ้ย เออ เอ้ยนั่งดีๆก่อนละกันเออ <coughs> เออ พึบพับ ฮึบ ฮึบพับ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย มันไม่มาแบบนี้เลยเหรอ ลองเปลี่ยนเบ็ดดูไหมล่ะ ไอ้แล้วก็คนจริงซะด้วย เออ เป็นไงล่ะ รู้เรื่อง งงไหมอ่ะผมยังงงเลยเนี่ย ได้มา สี่พันหนึ่งร้อยสิบหก บาทนะครับท่านผู้ชม เออ อูเบ้ อูเบ้ ไม่รู้อ่ะมันพูดอะไรแต่เราได้ยินอูเบ้อูเบ้เอออะไรคืออูเบ้วะ ยามเบ้ ซัมเบ้ อูเบ้ เฮ้ย พอจะมาก็มายาวเลยวะ ไม่น่าพูดว่ามายาวเลยวะ และเขาก็มาแล้วก็ไม่มา เฮ้ย ขอดูไม้ก่อนนะพี่สักยี่สิบไม้ดูก่อน ถ้าไม่มาก็ต้องเปลี่ยนเบ็ดอะ เอ้ยยี่สิบเบ็ดแล้วนะ ฮึบ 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 เออนึกว่าจะไม่มาแล้ว เกินไปหัวหน้า เออ เฮ้ย ดอกนี้พี่ขอครับ เจ็ดพันกับอีกยี่สิบแปดบาทนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย มาแบบงงง มาแบบยืนงง มาแบบยืนงงในดงตีน ไอ้ทุนก็แค่ห้าร้อยเองนะ แก่เกินไปหรือเปล่า ไม่กลัวขาดทุนหน่อยเหรอ เฮ้ย แตกเป็นหมื่น พี่บอกไม่แจกได้ไง แล้วก็ดูกันไปยาวๆทีนี้ <coughs> วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วะเนี่ยยี่สิบสี่ สองสามทุ่มนะพี่ ที่ผมอัดอยู่เนี่ย เดี๋ยวขึ้นให้ดูสี่ทุ่มอ่ะ ขอตัดคลิปแป๊บ เงียบกริบเงียบกงเงียบกริบ เว้ยเปลี่ยนไม้แล้วเว้ย จะตีให้หน้าสั่นเลย เออ เฮ้ย ไอเราก็แก่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมันจะเจ๊งเอานะ เฮ้ยนึกว่าจะเข้า โอ้ย เอ้ยเข้าทีละตัว โอ้ยพอแล้วพี่วันเนี้ย ใครที่มาดูถึงตอนเนี้ยพี่ๆฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องไอ้ขุนช้างโนหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะใครที่ขอมาจองมานะเออ ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่เม้นเข้ามานะเออเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยอ่ะเอออยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูอีกก็เม้นกันเข้ามานะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้ก็ไอ้ขุนช้างก็ขอใบอภยาลาก่อนนะครับ บายปิ้งปิ้งปิ้ง ไปถอนจังใช้ก่อนเออ